ราคาสองร้อยบาทผ้ากว้างสองเมตรนะคะผ้าลายโบราณกันบ้างนะคะวันนี้มีผ้าลายโบราณเข้ามานะคะแล้วสวยมากๆนะคะอ่าสีแรกเลยนะคะพื้นจะเป็นสีดำนะคะแล้วดอกจะเป็นสีครีมนะผืนแรกนะเป็นเฉลียงตรงก้นจะเป็นเฉลียงนะ แล้วดอกด้านหลังจะเป็นลายโบราณหมดเลยสวยมากๆค่ะเดี๋ยวเป้จะนุ่งลองเอาเฉลียงมาไว้ด้านหน้าดูนะต้องให้ดูนะ ได้นะ อ่าสวยมากเลยได้ไหมคะ เนาะ สีแรกเลยนะคะเป็นสีครีมนะ แล้วก็สีต่อไปนะคะเป็นดำนะคะแต่ว่าดอกจะเป็นแดงๆนะต่อไปดำดอกแดงนะคะ ตรงก้นจะเป็นเฉลียงหมดเลยนะคะราคาสองร้อยบาทผ้ากว้างสองเมตรนะคะต่อไปเป็นดำดอกเขียวนะคะอ่าเดี๋ยวให้ดูผ้าตัวนี้เป็นด้านตัวผ้านะแล้วดูลายโบราณก็สวยจริงๆนะคะสองร้อยบาทนะ อ่าแล้วตรงก้นเป็นเฉลียงเวลานุ่งเราเอาเฉลียงมาไว้ด้านหน้าก็ได้หรือเอาไปตัดนะคะแบบของเปรี้ยวก็ได้หรือจะเอาเฉลียงไว้ด้านในก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ ต่อไปนะคะเป็นสีดำดอกน้ำตาลนะคะของเปรี้ยวที่ใส่จะเป็นดอกสีครีมนะ ดอกครีมดอกน้ำตาลนะคะดูลายสวยมากเลย นะคะสั่งได้เลยสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะเป็นลายใหม่ที่เข้ามานะ ต่อไปนะคะสีสุดท้ายนะ จะเป็นดำดอกน้ำเงินนะคะ อ่า ดำดอกน้ำเงิน นะคะ ผ้าเย็บถุงมาแล้วนะคะสวยมากเลยนะ ราคาสองร้อยบาทสั่งได้เลยค่ะ